คณะเราก็ลงจากรถบัสแล้วนะคะ มาถึงยอดเขาที่เราจะเตรียมไปเที่ยวกันนี่
คามิโกจิ
อ่ะหัวหน้าอุทยานมาแล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปเดินเทรลคามิโกจิ
นี่ ตอนนี้เราเริ่มที่ไทโชพรนะคะ โอเค ถ้าไปสะพานกัปปะเดินไป สามจุดห้า กิโล คือไฮไลท์นะคะ เป็นจุดที่คนจะมาหามุมถ่ายภาพ แล้วก็จะเห็น Japan Alps นะคะเทือกเขา อ่า จุดระหว่าง ทางมีป้ายบอก
Japanese larch
ตัวนี้จะเป็นโซนต้น ต้นหลิวนี่มันเป็นป่าหลิว เนี่ยหลิวของเขามันไม่ได้ยาวๆเหมือนที่เราเห็นในเมืองไทยกับเมืองจีน
ป่าหลิว ก็มันอยู่มันอยู่ที่สภาพแวดล้อมที่มันขึ้นละมั้ง
ใช่
เช้าที่เรากินเขียว
เนี่ย
เหรอ
ๆใช่
อ่า
ไหนอันไหน
เนี่ย
ต้นเนี้ย
ใช่เหรอ
เขาเอาก้านมันไปยำ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อ๋อ มันคล้ายๆใบบัวบกแล้วเนาะแต่มันอันใหญ่เนาะเหมือนใบบัวว่ะ
ไหนไอ้ตายแล้วเราก็กินไปแล้วคิดว่าก้านคะน้า
ไม่ใช่
จากไทยโชพรนะคะ เราจะเดินต่อไปอีกประมาณ สามจุดสอง กิโล เพื่อไปที่สะพานกะปะค่ะ
มาเรื่อย
มีสิ่งนี้เกิดขึ้นในป่าที่นี่ มีมอส
มอส
มีมอส
มอสมอส
ทางนะคะ ก็จะพบต้นไม้ต้นใหญ่ๆ เยอะมากเลย เสียงนกร้อง ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เย้ หัวหน้าอุทยานนำมาอยู่ค่ะ <laughs> มาแล้วเลยจากแบเบลมาก็จะเป็นสะพานไม้ให้เดินสบายๆช่วงหนึ่ง คืออะไร เดินมาก็วาร์ปมาเจอนี่เลย หนึ่งกิโลจากไทโชพรนะคะ คณะเราก็เดินมาถึง ตะลึงตะลานไปเลย อันนี้เขาเรียกวิวตะลึงตึงตึง ตะลึงตึงตึง อันนี้ก็คือ เส้นทางที่เราเดินมา เมื่อสักครู่นะคะ ผ่านแมกไม้มานะคะ ก็จะมีลำธารจากหิมะที่ละลายมาเต็มเลย คนญี่ปุ่นบางคนเขาก็จะนิยมซื้อเป็นข้าวกล่องเบนโตะมานั่งกิน คือแบบมันสวยอะ ระหว่างทางยังไม่ถึงสะพานกัปปะเลยอะ ระหว่างทางนะคะ ก็จะเห็นวิวสวยๆอย่างเงี้ยแทรกอยู่เสมอ เพราะที่นี่เขาธรรมชาติเขาสวยงามจริงๆ ที่ผ่านมาเราเจอสวย สวยมาก สวยมากๆ สวยมากยิ่งกว่า คือตอนนี้มันจะเริ่มถึงขั้นสวยรุนแรงค่ะ เออ นานสะพานกัปปะอยู่ข้างหน้าเรา ร้านอาหารก็อยู่ข้างหน้าเรา อุดมสมบูรณ์เนอะ ไม่ได้ขาดแคลนใดๆ รับรองเลยมาเที่ยวที่นี่เนี่ย ถูกใจแน่ๆ ถ้าข้างในนี้ Grab and Go ก็น่าจะสะดวกรวดเร็ว
ใครกินนมอ่ะนมนมอร่อยแน่นอน
อันนี้ดีกว่า อุ้ยต้องลอง มองย้อนกลับไปนะคะเราจะพบว่าเส้นทางยาวนานนี่เรามาถึงตรงนี้ได้อย่างไร คนเยอะมาก
คลิปเรา
ร้านอาหาร ถ้าจะดีก็คือควรจะเตรียมพวกเบนโตะมาเนาะ มาดูสะพานของจริงสะพานไม้ ดูแข็งแรง เขาบอกอันนี้มันสร้างใหม่เนาะ เดิมมันจะเป็นสะพานไม้รุ่นเก่า แล้วก็มาบูรณะหนึ่งครั้ง โอ้ยแดดดีดี <laughs> ได้กลิ่นก็อยากกินเลยเหรอ โอ
นี่คือไก่ทอดเหรอ
้ อะไรเนี่ย ใครเอาภูเขามาวางไว้ตรงนี้ ถ้าหน้าหนาวมี คนไปเที่ยว ที่บนภูเขามานะคะ ก็มาแวะข้างล่างนี้ แล้วก็มาออนเซ็น ออนเซ็น เย้